ว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นห่วงประชาชนบริเวณเหตุไฟไหม้โกดังกากเคมี จึงได้ส่งทีม ดี เอส เอส ลงพื้นที่ร่วมตรวจสอบคุณภาพแหล่งน้ำ โดยรอบบริเวณเกิดเหตุไฟไหม้โรงงานกำจัดกากอุตสาหกรรม วินโพลเศษ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ดังนั้น ตนได้สั่งการให้ทีมนักวิทยาศาสตร์ ปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว ดี เอส เอส ทีม กรมวิทยาศาสตร์บริการ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นำโดยนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติ อธิบดีวส พร้อมด้วยทีมนักวิทยาศาสตร์ ลงปฏิบัติการในพื้นที่อย่างเร่งด่วน โดยปฏิบัติการร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดระยอง นายแพทย์รุ่งเรือง อธิบดีวส กล่าวเพิ่มเติมว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม มีความห่วงใยประชาชนในพื้นที่ ได้เน้นย้ำให้ทีมเร่งตรวจสอบด้วยหลักทางวิทยาศาสตร์ และผลทางห้องปฏิบัติการ โดยทีม ดี เอส เอส ได้นำเรือเก็บตัวอย่างอัตโนมัติ สำรวจพื้นที่และเก็บตัวอย่างน้ำในพื้นที่เสี่ยงทั้งหมด เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและรวดเร็ว พร้อมเครื่องมือวิเคราะห์ค่าน้ำภาคสนาม ลงพื้นที่เก็บตัวอย่าง บริเวณใกล้จุดเกิดเหตุ เร่งตรวจวิเคราะห์ เพื่อรายงานผลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ใช้เป็นข้อมูลในการป้องกัน เพื่อเร่งแก้ไขปัญหาอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการต่อไป
รู้รอบรู้